สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาตัดผมนะครับ เอาเป็นรองทรงสูงยังพี่
ครับผม
เอาเป็นรองทรงสูงนะครับ เราจะใช้หวีใหญ่ก็ได้นะจะใช้หวีเล็กก็ได้ นะครับ ผมจะไม่ใช้ฟันรอง นะผมจะใช้หวีเล็กในการตัดผมรองทรงสูง นะครับหวีเล็กเนี่ยสามารถตัดได้แม้กระทั่งกันแต่งรองทรงต่ำรองทรงกลางรองทรงสูง นะครับถ้าเราควบคุมหวีได้นะครับ นะครับ มันก็จะ จบเลยนะครับ จริงๆจะใช้หวีใหญ่ก็ได้นะ หวีใหญ่มันก็จะเร็วหน่อยนะครับ แต่วันนี้ก็ มาเล่น step หวีเล็กหน่อยนะมาดูกันเอาโอเคนะครับมา ลองทรงสูงโดยการใช้หวีเล็กอ้าว อ่าแน่ นะครับ อ่านะครับลองทรงสูงโดยการใช้หวีเล็กนะครับ ใช้ step การเล่นหวีนิดนึง อ่านะครับ อยากจะคล่องหวีก็พยายามฝึกซ้อมนะครับ อืมนะครับ เอออ่านะครับ รองทรงสูงโดยการใช้หวีเล็กนะครับหวีเล็กสามารถตัดรองทรงสูงได้นะ อ่าหันหน้าทางนี้ครับเออ อ่าต้องมาทางนี้อ่ามา ครับงานหวีนะครับนี่งานหวีอ่าหวีเล็กผมจะตัดรองทรงสูงนะครับ ปกติใช้หวีใหญ่ก็ได้นะครับ แต่เราจะใช้หวีเล็กนะครับ ผมจะใช้หวีเล็กนะครับ อ่าตัดเท่าที่เราถนัดนั่นแหละนะครับอ่าถนัดแต่ก็ตัดงั้นแหละอ้าว อ่าดูนะครับ อ่าไปไล่ขึ้นไป อ่านะครับ อ่ามาด้านหลังครับตากล้องพยายามโฟกัสตรงนี้นะครับ อ่าดูนะครับ อ่าหวีเล็กสามารถตัดเป็นรองทรงสูงได้นะครับอ่าดูครับเนี่ย step การใช้หวีนะครับ อืม สลับขึ้นไป วันนี้เอาแค่นี้พอนะครับ วันนี้เอาแค่นี้พอนะครับ พอแล้วเหนื่อยแล้วนะครับ วิ่นแล้วนะครับว่าไงครับนะครับ ใช้หวีเล็กในการสไลด์ขึ้นไปนะครับ นะครับ ตรงทำมาหากินนะครับ ตรงที่ เขาตัดผมทั่วไปนะครับลองทรงสูงอ่ะขยับไปได้ทางกล้อง ห่างนิดนึงก็ได้นะครับ ใช้หวีเล็กในการตัดรองทรงสูงนะครับ ถ้าเราควบคุมหวีได้นะครับ ทุกอย่างก็จะง่ายนะครับอ่า สวัดขึ้นไปนะครับสวัดขึ้นไปใช้หวีเชื่อมรอยข้อต่อ นะครับ อยากจะใช้หวีคล่องก็พยายามฝึกครับ เวลาว่างๆนะครับ จับบ่อยๆนะครับนั่งตรงครับอ่า ครับ สวัดขึ้นไปนะครับเนี่ยใช้หวีเล็กในการตัดผมรองทรงสูง นะครับ จะใช้หวีใหญ่ก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ จะใช้ฟันรองก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วแต่คนถนัดอ่ะ ผมไปฝั่งโน้นก่อนแล้วโดนด้านหน้าเขา สไลด์ขึ้นไป
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่ชานชาลาที่
นะครับ
สามเป็นรถด่วนขบวนที่เจ็ดห้า
วันนี้มาออกหน่วยสถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ
รับส่งผู้โดยสารปลายทางกรุงเทพปลายทางหนองคาย
สไลด์ผมขึ้นไปก่อนไล่ความยาวก่อนนะครับไล่ความยาวออกก่อนนะครับ
ผู้โดยสารบนรถขบวนที่เจ็ดห้าได้เตรียมสิ่งของกลับบ้านทุกท่านรอรับการโดยสารชานชาลาที่สาม ยืนที่ขอบชานชาลาโปรดระมัดระวังนะครับขอบคุณครับ
เอ่อนักเรียนเต็มแล้วนะครับนักเรียนเต็มแล้วนะครับชุดต่อไปเต็มแล้วนะครับชุดหนึ่งสิบไอชุดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเต็มแล้วนะครับ ครับที่นี่จะสอนเน้นในเรื่องการใช้หวีนะครับแล้วก็ตามด้วยฟันรองสอนทั้งสองอย่างนั่นแหละบอกลูกค้าด้วยนะว่าปิดแล้วพอแล้ววันนี้เหนื่อยแล้วเรามาน้อย บอกลูกค้าเลยปิดแล้วครับ
ไม่รับนะครับ
ปิดแล้วครับบอกลูกค้าไปวันอื่นนะครับวันนี้พอแล้วครับทีมงานเหนื่อยแล้ว บอกเขาพอแล้วครับวันนี้ปิดแล้วนะครับ พอแล้วลูก อ่าอย่าขอผมเลยครับผมเหนื่อยแล้วครับเพราะเมื่อกี้ก็ขอผมแล้วครับ นะครับผมเหนื่อยแล้วครับผมไม่มีแรงแล้วผมเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วครับ นะครับนะครับเอาไว้วันจันทร์หน้าก็ได้นะครับ เจอกันนะครับ สงสารช่างด้วยนะครับช่างเหนื่อยแล้วเกินแดดร้อนด้วย เออแดดร้อนด้วยครับนะครับผมเหนื่อยแล้ววันนี้นะครับผมตัดมาตั้งแต่บ่ายสองแล้วผมยังไม่นั่งเลยครับ ครับก็เห็นใจอยู่นะครับแต่ก็เห็นใจช่างด้วยนะครับ พอคนนู้นมาก็อีกหน่อยคนนี้มาอีกนิดนึงคนนี้หัวนึงอันนี้มันก็เลยไม่จบไม่เสร็จ ทุกวันจันทร์ครับพี่ครับทุกวันจันทร์นะครับต้องขออนุญาตคุณพี่ด้วยนะครับวันนี้ช่างเหนื่อยแล้วเกินครับนะครับผมเหนื่อยมากเลยวันนี้นะครับ นะครับเรามาบริการฟรีนะครับทุกวันจันทร์นะครับที่บึงแก่นนครก็มีนะครับ ตัดฟรีนะครับทุกวันเสาร์ที่บิ๊กซีขอนแก่นนะครับ นะครับ อ่าตรงนี้เป็นร่องครับมันเป็นหลุมอยู่ถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะเป็นแอ่งเลย นะครับอันนี้เราเหนื่อยแล้ว ถ้างั้นไม่ไหว
ไม่ได้รับครับ คือมันสุดแล้วครับ ว่าถ้าสมมติคนนึงมาขออีกคนก็จะขอได้ ต้องต้องรอเป็นจันทร์หน้านู่นเลยครับ
มีคนเข้ามาดูไหมจอย
มีค่ะยี่สิบคนค่ะ
ไม่มีครับจะมีแค่บิ๊กซี มีสถานีรถไฟแล้วก็มีบึงแก่นนครครับแค่สามที่ครับ บิ๊กซีไม่
บนกระสันกันจังหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน
ซอยหลังหวีนะครับนะครับเราซอยหลังหวีนะครับมันจะเร็วนะครับซอยหลังหวีนะครับจะไว เป็นใจผมให้พี่เขานะครับตอนนี้ ตอนนี้ช่างเหนื่อยแล้วตาลายแล้วข้าวก็ไม่ได้กินแล้ว พอแล้วครับวันนี้นะครับถึงขนาดต้องปฏิเสธลูกค้านะครับนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยเหลือเกินนะครับ เหนื่อยจริงๆครับนะครับ เหนื่อยดีนะ ต้องคนมาหน่อยไหมตังมาหน่อยไหม
อืมตั้ง
ผมอยากจะตัดอายุคนแหละแต่ว่าเหนื่อยไหม
ปกติมีคน
นี่เป็นซิปคุณนะครับ
โอ้
มันนี่มาเพราะต้องมีแห้งอยู่พัน
ครับผม
ออกเยอะเลยนะ
พี่กิ่งเคสกิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอแล้วครับเมื่อยแล้วครับเมื่อนี้ นะครับเงี้ยวเป็นแห้งแล้วเมื่อยหลายเรา
ออกที่เลย
เชื่อมรอยข้อต่อนะครับ ถ้างั้นเป็นรอยข้อต่อนะครับเชื่อมรอยข้อต่อด้วยการใช้ไหมพันปลาครับ ไปจอยกัน